วันนี้มีคนจีน มาจากเมืองจีนนะ มาเข้าคอร์สมาเรียนอยู่ที่วัดหลายวันนะ วันนี้ตามมาเรียนที่นี่ด้วย คนจีนเขาก็อยากได้ธรรมะ เมื่อก่อนเมืองจีนก็มีธรรมะเหมือนกัน สถานการณ์เปลี่ยนไป ธรรมะมันก็ขาดช่วงไปบ้าง เขาอยากได้ ธรรมะคืน ต้องลำบากมาเรียนเมืองไทย ลำบากตั้งแต่ภาษาแล้ว ฟังเราต้องแปล ดีหลวงพ่อมีคนจีน รู้ภาษาไทย มาช่วยแปลในหนึ่ง ถ้าพวกเราไม่ รักษาสืบทอด พระศาสนาไว้นะ วันหนึ่งข้างหน้าลูกหลานเรา อาจจะต้องไปเรียนจากเมืองจีนบ้าง ยากลำบากมากนะกว่าจะเรียนข้ามชาติได้ อุปสรรคมากมาย การเดินทางก็เป็นอุปสรรคนะภาษายิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลย นี่ให้หลวงพ่อเทศภาษาจีนหลวงพ่อก็พูดได้คำว่าเจี๊ยะอยู่คำเดียวนะ คำอื่นเทศไม่เป็น ไม่รู้จัก คนจีนเขาฟังภาษาไทยไม่ได้ ต้องอาศัยแปล งั้นวันหนึ่งพวกเรา อาจจะต้องไปเรียนที่ประเทศอื่นถ้าพวกเราไม่รักษาไว้ รุ่นลูกหลานเนี่ยจะไม่มีธรรมะไว้ให้เราศึกษา หลวงพ่อพูดมาหลายปีแล้ว ว่าไม่มีใครรักษาพระพุทธศาสนาให้เราหรอก ถ้าเราไม่ลงมือรักษาเอง วิธีจะรักษาพระศาสนาเนี่ย ต้องศึกษา ลงมือปฏิบัติ ให้เกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูก เมื่อเรามีความรู้ถูกความเข้าใจถูกเรียกว่าเรามีสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็ต้องถ่ายทอดออกไป ให้คนที่เขาสนใจ การถ่ายทอดก็มีเงื่อนไข ต้องทำด้วยความเมตตา ถ้าทำเพื่อหาผลประโยชน์เนี่ยธรรมะจะไม่ดีเลย ถ้าเทศอย่างหลวงพ่อนี่นะจะรู้เลยว่า ถ้าศีลเราไม่ดีหรือสมาธิไม่ดีอะไรเนี่ย เจตนาไม่ดีเนี่ยไม่มีทางหรอก ที่กระแสธรรมะมันจะถ่ายทอดออกมาได้ ใจของผู้ฟังกับใจของผู้เทศ ต้องสะอาดนะต้องสะอาด อย่างน้อยมีศีล มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีใจที่เปิด ธรรมะก็จะถ่ายทอดจากคนเทศน์ไปสู่คนฟัง ถ้าพวกเราเคยฟังซีดีหลวงพ่อนะ แล้วฟังหลายๆรอบเนี่ย เราจะพบอย่างหนึ่งว่า ซีดีมันก็แผ่นเดิม ประโยคที่หลวงพ่อพูดมันก็ประโยคเดิม แต่ความรู้ความเข้าใจของเราที่ฟังแต่ละคราวเนี่ยไม่เหมือนกัน งั้นกระแสของธรรมะที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยยิ่งใจของเราสูงเท่าไหร่นะ ความรู้ความเข้าใจมันก็ยิ่งแจ่มชัดถูกต้องตรงตามความเป็นจริงถูกมากขึ้นมากขึ้น อันนี้เป็นความอัศจรรย์ของธรรมะ มันไม่เหมือนเรียนวิชาอื่นๆในทางโลก พูดคำไหนมันก็เป็นคำนั้นแหละ เข้าใจแล้วไม่ถูกก็ผิดไปเลยก็จบแค่นั้น ธรรมะเนี่ย ฟังธรรมะวันนี้เข้าใจ ถามว่าเข้าใจถูกไหมก็ถูก ฟังไปอีกศึกษาไปอีกลงมือปฏิบัติไปอีก ไปได้ยินประโยคเดิม ความรู้ความเข้าใจไม่เหมือนเดิม ถามว่าเราถูกไหมถูกอีกแต่ถูกคนละชั้นกัน ถูกคนละระดับกัน เนี่ยความอัศจรรย์ของธรรมะนะมันไม่ใช่ถ่ายทอดกันด้วยปากไปสู่หู มันถ่ายทอดด้วยใจกับใจ เพราะฉะนั้นผู้ถ่ายทอดธรรมะเนี่ย ต้องทำด้วยความเมตตาจริงๆถ้าทำโดยแอบแฝงอย่างอื่นเนี่ย ธรรมะไม่มีทางถ่ายทอดได้เลย อย่างมากพวกเราก็จะได้ความจำติดตัวไปแต่ใจของเราเนี่ยจะไม่ตื่นขึ้นมา จะได้แต่ความจำ